สวัสดีมากครับ ได้เมนูหรือยังครับ มาครับหนาวๆอย่างเงี้ยครับ ผมจะพาไปจัดเมนูที่ซดไปแล้วร้อนท้องหูดับตับไหม้ควันออกหูแน่นอนครับ นั่นก็คือแกงป่าหมูนั่นเองครับ ไปดูเครื่องปรุงและวัตถุดิบกันครับว่ามีอะไรบ้าง มีกระชายครับมะเขือเปราะมะเขือพวงพริกไทยอ่อนพริกแดงพริกเขียวใบมะกรูดกะเพรา แล้วก็ถั่วฝักยาวนิดหนึ่งครับ มีอยู่ชิ้นหนึ่งในตู้เย็นเหลือครับ แล้วก็พริกแกงเผ็ดครับ หรือจะเป็นพริกผัดก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้แล้วแล้วแต่ชอบแล้วแต่มีเลยครับ อันนี้พริกแกงของผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพริกแกงอะไร แต่น่าน่าจะเป็นพริกแกงเผ็ดพอดีมันเหลืออยู่ในตู้เย็น ไปหั่นหมูกันครับ เนื้อหมูสวยมากครับ เนื้อหมูผมจะใช้ประมาณสองขีดครับ แต่ผมจะหั่นให้มันยาวหน่อยนี่จะได้ชิ้นแบบ ใหญ่เบิ่มๆอย่างนี้เลย ตักกินทีนี่โอ้โหเต็มปากเต็มคำแน่นอนครับ ชิ้นใหญ่ๆแล่ชิ้นใหญ่ๆเหมือนชาบูครับแทรกมันนิดๆมันจะนุ่มมากเลยครับ ไปซอยกระชายต่อครับ หรือว่าใครจะทุบแล้วใส่เลยก็ได้ครับหรือว่าจะซื้อมาเป็นแบบสำเร็จรูปที่ร้านค้าเขาซอยมาเลยอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับแต่ตามสะดวกเลยครับพอดีผมมีแต่อย่างนี้แล้วก็พริกไทยอ่อนครับอันนี้ตัดครึ่งหนึ่งใบมะกรูดฉีกเอาไว้ครับ พริกแดงพริกเขียวอันนี้ผมก็จะซอยหรือว่า จะชอบเอาไปตำนี่ก็ได้เหมือนกันครับถั่วฝักยาวครับผมจะเอามาหั่นเป็น แฉลบข้างอย่างนี้ครับ แล้วก็มะเขือพวงผมก็จะเด็ดเป็นลูก อย่างนี้ครับแล้วก็จะเอาไปแช่น้ำเกลือไว้หรือไม่แช่ก็ได้ครับมะเขือพวงแต่มะเขือเปราะเนี่ยถ้าไม่อยากให้ดำก็ต้องแช่ครับ นี่ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เติมน้ำมันครับแล้วก็ใส่พริกแกง ที่เรา เตรียมเอาไว้ น้ำมันผมเมื่อกี้ตักออกนิดนึงครับมันเยอะไปแล้วก็รวนๆให้มันหอมนี่ผมเปิดแก๊สแบบแรงมากครับแต่ถ้าใครไม่ชินก็เอาแก๊สเบาๆก็ได้ครับเดี๋ยวมันไหม้ก่อนแล้วก็ตามด้วยหมูครับ ก็จะผัดผัดรวนๆอันนี้ผมจะทำแค่หนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็น้ำเติมไปผมทำหนึ่งถ้วยผมก็จะเติมน้ำให้มันหนึ่งถ้วยครับ อันนี้ผมทำแบบไม่ปิดฝานะครับแล้วก็เปิดแก๊สแรงจะใช้เวลาทำไม่ถึงห้านาที ประมาณห้านาทีโดยประมาณนะครับ เติมน้ำปลาครับ อูมามิครับแล้วก็ตัดเค็มนิดนึงแล้วก็ตามด้วย มะเขือเปราะมะเขือพวงแล้วก็เครื่องทุกอย่างที่เราซอย อันนี้ผมจะปรุงไปประมาณก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้พริกแกงอ่ะ บางเจ้ามันมันความเค็มมันไม่เหมือนกันแต่ละแต่ละเจ้ารสชาติมันจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยชิมรสชาติว่าเป็นยังไง ถ้ารสชาติได้แล้วก็ตามไปด้วยกะเพราครับ อันนี้ผมจะทำแค่หนึ่งถ้วย ผมก็จะใส่น้ำแค่หนึ่งถ้วยนะครับ บางคนเป็นเหมือนกันไหมครับที่ว่าจะทำแค่ถ้วยเดียว แต่ใส่ไปใส่มากลายเป็นหนึ่งหม้อซะงั้น อันนี้ผมใส่ไปหนึ่งถ้วย พอต้มไปสักพักน้ำมันก็จะหายหายไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมไม่ได้ปิดฝา แต่ถ้าปิดฝาก็ลดน้ำหน่อยสักประมาณเหลือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถ้วย แล้วพอใส่เครื่องใส่หมูใส่ทุกอย่างเข้าไปนี่ครับมันก็จะได้หนึ่งถ้วยพอดีเลย อย่าคิดไปเองนะครับว่าใส่อันนั้นน้อยอันนี้น้อยนี่ต้มไปมันก็จะได้พอดีเหมือนร้านค้าที่เขาทำครับ เขาจะทำแค่นี้บรรยากาศหนาวๆอย่างเงี้ยครับต้องจัดเมนูนี้ครับ รับรองซดเข้าไปนี่เผ็ดหูดับตับไหม้ร้อนแรงแน่นอนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่กินหมูครับก็เปลี่ยนเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อไก่บ้านนี่ยิ่งจะเด็ดมากกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันเข้ากับเมนูอาหารป่านี้มากครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีมากครับ